พารวยนะวันนี้เรารวยกันด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ
อ่า ฮะ
ค่ะ
จริงๆทุกคนมีจิตอยากจะทำบุญแต่ว่าถ้าเรามองในแง่โอกาสของการทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราต้องจับจ่ายใช้สอยเพื่อการทำบุญน่ะ
ใช่ใช่ โอ้ ฮะ คือบางทีไม่คุ้นชินด้วยนะถ้ามัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่อำนวยความสะดวกได้เนี่ยโอเคเลย
ค่ะ
และที่สำคัญพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคนี้ปรับเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่บอกแล้วนะคะว่าการไปซื้อสังฆทานเดี๋ยวนี้เขาซื้อออนไลน์แล้วนะคะไม่ต้องไปอยู่หน้าร้านหน้าวัดนะคะก็สามารถเลือกซื้อในสิ่งของที่เราต้องการได้และสิ่งสำคัญเนี่ยความแตกต่างของการทำธุรกิจนั่นคือ
ฮะ
ค่ะ
ต้องมีความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
เราจะไม่ค่อยเห็นรูปแบบเดิมๆแล้ว
ฮะ ครับก็เรียกว่าคือต้องมีของใหม่ของแปลกมาอะไรที่
ใช
ค่ะ
่
ชีวิตง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเร็วขึ้นคนก็พร้อมจ่าย
อ่า
แต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปในยุคก่อนค่ะคุณผู้ชมคะคือการที่เราจะไปซื้อสังฆทานเนี่ยก็
ค่ะ
อ่า
คือเป็นยุคดั้งเดิมเนาะ
อ่า
ค่ะ
เราจะไปตามหน้าวัดต่างๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคือทุกวันนี้เนี่ยร้านสังฆทานต่างๆพยายามที่จะสร้างความแตกต่างนำเสนอสินค้านะคะในอดีตเขาเรียกว่าธุรกิจสังฆทานแบบดั้งเดิมคือจำกัดอยู่ที่ร้าน
อืม
นะอย่างที่บอกอยู่ในละแวกใกล้เคียงวัดมีหน้าร้านจำหน่ายรูปแบบการจัดจำหน่ายลักษณะสังฆทานสำเร็จรูปคือแบบมันไม่มีบริการเสริมอันนี้เขาเรียก
อ่า อ่า
ค่ะ
ว่าแบบดั้งเดิม
เขาแพ็คยังไงก็ซื้ออย่างนั้นน่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็ยกชุดมาแล้วบางทีที่คุณอ๋องบอกไปเนาะเปิดเข้ามาอ้าวทำไมบางทีมีเทิร์นอยู่ด้านบนแต่ข้างในว่างเปล่า
ครับ อ่า เออ ยัดหนังสือพิมพ์
นะคะเรื่องนี้ที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็สำรวจความคิดเห็นเนี่ยเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการซื้อเหมือนกันพบว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของคนกรุงเทพเนี่ยการซื้อสังฆทานสำเร็จรูปเนี่ยประมาณนะ300 ถึง 500 บาทต่อครัวเรือนหรือตกประมาณ800
ค่ะ
ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะคะหรือว่าคนกรุงเทพเนี่ยนิยมซื้อเครื่องสังฆทานมากที่สุดคือร้านค้าปลีกสมัยใหม่ร้านจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์หมายความว่าอย่างไรค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ยก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้จะเอาแบบไหนไม่เอาแบบไหนแล้วก็
อ่า
ค่ะ
ให้บริการออนไลน์มีสินค้าที่มีความปราณีตสร้างสรรค์สวยงามถูกต้องตามหลักวินัยสงฆ์จัดรูปแบบที่เหมาะสมด้วยนะคะคือคนกรุงเทพเนี่ยพอเลือกซื้อแล้วร้านค้าปลีกสมัยใหม่รองลงมาบอกอ่ะก็ร้านค้าทั่วไปก็ยังซื้ออยู่
อ่า อืม อ่า
ค่ะ
บริเวณแถวหน้าวัดก็ยังซื้ออยู่ประเมินเหมือนกันนะคะว่ามีเม็ดเงินที่จะกระจายอยู่ในธุรกิจสังฆทานเนี่ยมีมูลค่าสูงถึงหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะขณะที่สินค้าสังฆภัณฑ์ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเติบโตถึง 10-15% ทุก
ค่ะ
อ่า
ปีด้วยกัน
คือจริงๆแล้วนะมันอยู่ที่ความแบบความต้องการด้วยใจจริงของคนที่ซื้อสังฆทานไปถวายพระเนี่ย
อ่า
ค่ะ
บางทีเราก็อยากจะได้สิ่งของที่มันพระท่านได้ใช้จริงๆนะ
อ๋อใช่
จริง
เจตนารมณ์ของคนให้
ค่ะ
ของดีของได้ใช้นะฮะ
ใช่นะแต่ว่าหลายครั้งคือบางคนเนี่ยเลือกที่จะมาจัดเองเพราะว่าของที่มันมีอยู่เนี่ยมันดูแล้วไม่ตอบโจทย์นะพูด
ไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์คนให้
ค่ะ
ง่ายๆทีนี้เนี่ยก็เกิดโอกาสนะคะเกิดช่องว่างทางธุรกิจขึ้นมาที่ทำให้คนที่เขาคิดอยากจะทำร้านสังฆภัณฑ์หรือสังฆทานเนี่ยตอนนี้ก็แตกต่างจากหน้าร้านแล้วพอทำออนไลน์ปุ๊บคราวนี้โอ้โหง่ายเลยนะคนสามารถ
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ง่ายเลยฮะ
สั่งได้ผ่านสมาร์ทโฟนด้วย
ที่สำคัญคือเขาสามารถเลือกของที่เขาอยากได้
ฮะ
นะคะไปติดตามกันนะคะกับการที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์บวกกับเทคโนโลยีการค้าขายทางออนไลน์เกิดขึ้นของธุรกิจที่ชื่อว่าถุงบุญค่ะ
แรกๆก็เป็นสังฆทานทั่วไปอาจจะเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเป็นถุงธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดปัญหาว่า
ค่ะ
ขายไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะลงไปออนไลน์ครั้งแรก
แล้วเราทำยังไงแก้ยังไงปรับยังไง
เราก็ปรับเปลี่ยนในการที่เราใส่ความเอกลักษณ์ของแต่ละงานบุญเขาเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะตกแต่งเพิ่มความหมายอะค่ะอย่างเราเอาดอกบัวมาใส่ในชุดสังฆทานหมายความว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็ให้ความสนใจมากขึ้นว่าชุดนี้เหมาะหมายความว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าใช้ช่องทางออนไลน์เกือบ 100% สำหรับถุงบุญ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากการโพสต์รูปแล้วการซื้อสินค้าการพูดคุยกับลูกค้าเป็นยังไงอยากเล่าให้ฟังนิดหนึ่งสำหรับธุรกิจถุงบุญค่ะ
การพูดคุยกับลูกค้าค่ะก็สำคัญเนี่ยค่ะซึ่งสังฆทานสมัยนี้ลูกค้าก็แบบอยากจะหาร้านที่แบบว่าจัดสังฆทานได้เองซึ่งร้านเราก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือร้านเราไม่ได้จัดแบบมีจัดเก็บแบบโชว์อย่างนี้นะคะก็คือเราจะจัดตามออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามีงานบุญสมมติใช้9ชุดเนี้ยค่ะจะไลน์มาสั่งแล้วก็จะคุยกับลูกค้าใช้งานบุญอะไรคะอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีเซตมาตรฐานของเราอยู่แล้วว่า500 บาทประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบเขาก็จะปรับเปลี่ยนแจ้งเราอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากเพิ่มยารักษาโรคไว้ในชุดได้ไหมคะนู่นนี่นั่นได้ไหมคะซึ่งร้านคุณแม่เป็นร้านขายของชำอยู่แล้วค่ะก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าตามใจได้เลยค่ะ ค่ะ
แล้วจุดเด่นของเราคือลักษณะรูปแบบการจัดต่างๆ
ใช่ค่ะแล้วก็การที่เราจัดสินค้าใหม่ทุกชุดตามออเดอร์ค่ะลูกค้าเป็นที่ชอบแล้วก็ โอเคมากเลยอย่างเงี้ยค่ะเขามีความเชื่อว่าของในชุดนั้นจะใหม่
Feedback การตอบกลับมาสำหรับลูกค้าเป็นยังไงบ้างในระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่เราทำธุรกิจถุงบุญขึ้นมา
ก็ดีค่ะเหมือนเราเห็นแบบลูกค้าส่งภาพรีวิวมาอย่างเงี้ยค่ะมาส่งมากลับให้ดูว่านำสังฆทานไปถวายแล้วนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ่ายภาพมาอย่างเงี้ยเราก็เห็นเราก็ดีใจอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเหมือนว่าปลื้มปิติ <laughs> ที่ลูกค้าได้มีของทำบุญใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะไปถวาย
ปลื้มใจเนาะ ที่เห็นนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของแพ็กเกจเนาะเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ถุงบุญนะเห็นบอกว่า
ค่ะ
signature แล้วก็คน
ชอบ
สั่งเยอะมากคือ
ค่ะ ชุดนี้นะคะขันโตกบุญค่ะก็คือเซตนี้จะประกอบไปด้วยของใช้ล้วนนะคะแต่ว่าฐานทัศเอที่รองเนี่ยค่ะจะทำมาจากไม้ค่ะเป็นขันโตกซึ่งลูกค้าชอบมากเพราะว่าพระท่านแกะของออกแล้วสามารถเอาไปใส่ของได้อย่างเงี้ยค่ะใช้งานต่อได้อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าชื่นชอบ
ค่ะ ไอเดียตอนนั้นที่เราคิดว่ามันเป็นขันโตกบุญคือยังไงคะ
คือตอนแรกเรากำลังพยายามหา วัสดุอุปกรณ์อะไรที่แบบว่ามาแล้วแบบพระท่านได้ไปแกะออกแล้วสามารถไปใช้งานต่อได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปหามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเป็นขันโตกตัวนี้
ขันโตกข้างในก็คือ
เป็นสังฆทานของใช้เงี้ยค่ะ
ได้หมดนะ
ใช่ค่ะ
มีหลายขนาดด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้มี2ขนาดค่ะ
สองขนาด
อันนี้เป็นขันโตกเป็นของใช้ก็คือ10 นิ้วค่ะแล้วก็มีขันโตกเล็กเป็น6
ค่ะ
นิ้วใส่ยาล้วนค่ะ
นี่เป็นเห็นนี้อีก
ค่ะอันนี้เป็นผ้าสบงค่ะ
ผ้าสบงค่ะ
เป็นผ้าที่พระท่านนุ่งค่ะคล้ายๆผ้าถุงแต่ทางร้านเราออกแบบก็คือมาพับมาเป็นดอกบัวปกติก็คือจะถวายเป็นผืนสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะคุณเพนที่เราไปที่วัด
ใช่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  ผืนยาวๆอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ออกแบบมาเป็นสองแบบอะค่ะก็คือ 1เป็นดอกบัว2ก็คือเป็นมาลัยค่ะ
ค่ะ เย็บเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เย็บสิพับเอง
อันนี้เป็นการพับเองค่ะ
พับเอง
ไม่มีการเย็บ <laughs> ท่านแกะออกมาก็คือใช้งานเป็นผืนใช่ค่ะ
ใช่เพราะแกะจะลำบากเนาะ คลี่ออกมาก็ได้เลย นานไหมอ่ะ
นานอยู่ค่ะอันนี้
ใช้เวลาพับเองนี่คือทุกชิ้นเราทำเองหมด
ใช่ค่ะทำเองหมดทุกชิ้นเลยค่ะ
โอ้โหนะคะอันนี้เป็นผ้านี่แค่เห็นไหมตัวอย่างแค่2 ชิ้นนะมีอะไรอีกคะคุณบี
อันนี้ก็ตอนนี้ก็ใกล้เข้าพรรษาค่ะแล้วก็ทางร้านก็มีเทียนพรรษามีทั้งหมด3ขนาดค่ะก็คือขนาดเล็กกลางใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขนาดที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าชื่นชอบเพราะว่าเป็นขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปท่านสามารถไปจุดในช่วงเข้าพรรษาในพระอุโบสถอย่างเงี้ยค่ะทำวัดเช้าเย็นได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คู่นี้เท่าไหร่คะ
159 บาทค่ะอันนี้เป็นโบพิเศษถ้าเป็นด้านล่างนี้ค่ะ169 บาท
โบพิเศษ
อันนี้จะเป็นโบ2ชั้นต่างกันค่ะไม่มีดอกบัว อันนี้
ละเอียดเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องละเอียดจริงๆ
บางทีลูกค้าเขาก็จะสั่งแบบว่าอยากได้แบบนี้สีโบแบบนี้ให้เข้ากับธีมงานหรืออะไรค่ะก็จะมีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชม เห็นอันนี้ชอบมาก Happy Birthday ค่ะ <laughs> คือนี่แปลกมากยังไงบ้าง
ทำบุญวันเกิด คืออันนี้เป็นสังฆทานทำบุญวันเกิดอะค่ะบีก็พยายามจะคิดว่าทำรูปแบบแพ็กเกจอะไรแบบว่าให้เหมาะสมเกี่ยวกับทำบุญวันเกิดแล้วก็มีความหมายอะค่ะก็เลยคิดออกมาเป็นเค้กวันเกิดแต่ว่าข้างในก็คือเป็นสังฆทานเนี่ยค่ะแล้วก็จะบรรจุของใช้เงี้ยค่ะกับยารักษาโรคแล้วก็เครื่องเขียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราก็ตกแต่งตามสไตล์ถุงบุญกิ๊บเก๋ยูเลกาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้สีของแต่ละวันเกิดเนี่ยค่ะช่วยเพื่อเสริมพลังแบบในการทำบุญในเรื่องดวงเนี่ยค่ะเรื่องสี
ไอเดียคือแบบเรารู้สึกว่าเราก็อยากทำอะไรใหม่ๆเนาะ
ใช่
เวลาเราหาข้อมูลหรือเราเกิดไอเดียนี่คุณเบียร์มาจากไหนคะกระซิบบอกหน่อยเด้อ
เหมือนพอเรานั่งทำไปเรื่อยๆค่ะอยู่ดีมันก็เอ้ยปิ๊งขึ้นมาว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ชอบอ่ะ ปกติวันเกิดเนาะเราก็จะทานเค้กนะคะแต่นี้ก็ไปทำบุญ มีคน ถามไหมว่าแบบว่าแล้วก็แบบ feedback คือดีมากขึ้นเรื่อยๆไหมคะสำหรับ
ดีค่ะ อันนี้ก็คือ คนสำหรับคนรุ่นใหม่ก็ชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหนึ่งก็คือเขาสามารถซื้อไปให้เพื่อนได้อย่างเงี้ยค่ะ แบบวันเกิดเพื่อนเราแบบอยากให้เพื่อนทำบุญ ก็เหมือนเป็นการให้ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อให้เพื่อนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่พาอยากพาลูกไปทำบุญ วันเกิดก็สั่งสังฆทานทำบุญวันเกิดไปให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พาจงลูกเข้าทำวัดทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
เก๋ดังนะคะนอกจากสังฆทาน Happy Birthday นะเป็นยังเห็นนี่ เห็นบอกว่ามีเครื่องเขียนด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชุดเครื่องเขียนค่ะ ชุดเขียนคำว่าบุญนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเครื่องเขียนล้วนแล้วก็ประกอบด้วยของใช้สำนักงานเนี่ยค่ะ
ค่ะคือพูดเอาจริงๆคือของพวกนี้คือเป็นสังฆทานได้
เป็นได้ค่ะ อันนี้ก็จำเป็นนะคะสำหรับเณรหรือพระที่ท่านกำลังเรียนหรือว่าใช้งานก็ได้ ก็คือมีสมุดปากกาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่าลองดูของข้างในก็ได้ค่ะ ก็จะมีสมุดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มีสมุด มีปากกา มีดินสอเนี่ยค่ะ มีเครื่องเขียนอุปกรณ์ของใช้ทั่วไปเลย
ค่ะ อ๋อเซตนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้899 บาทค่ะ
899 บาท
ค่ะ
นะสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจเดินต่อได้คือความรักของเราที่รักในสิ่งที่อยากจะทำแบบนี้
ใช่
มันก็ก่อเกิดไอเดียเก๋ๆนะคะแล้วก็ทำให้สร้างรายได้ให้กับตัวเราเองด้วยวันนี้ขอบคุณคุณบีมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ